ฝันเป็นจริงโบธัญญสุภางค์ดีใจได้กรีนการ์ดอเมริกาหลังสู้มานาน 6 ปี หลังจากอดีตนางเอกหน้าใสวิกหมอชิต โบธัญญสุภางค์จิรปรีชานนท์ตัดสินใจโบกมือลาวงการบันเทิง ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มฝรั่ง และเดินทางไปกลับระหว่างเมืองไทยและอเมริกามาล่าสุดโบธัญญสุภางค์ก็ได้แจ้งข่าวดีว่าเธอได้รับกรีนการ์ดซึ่งเป็นบัตรประจำตัวผู้มีถิ่นที่อยู่อาศัย หรือเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยไม่ต้องขอวีซ่าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เล่าถึงข่าวดีนี้ผ่านทางอินสตาแกรม @bo.thunya ไว้ว่า วันนี้มีกรีนการ์ดกับเขาแล้วนะคะ อยากแปะโพสต์นี้ไว้ เป็นความทรงจำและเตือนใจตัวเองในวันข้างหน้าว่าถ้าเราตั้งใจ สิ่งที่เราอยากได้สักวันมันจะเป็นของเรา เหนื่อยก็ร้องไห้ให้หนำใจปาดน้ำตาแล้วไปต่อค่ะจำได้ว่าตั้งแต่เด็กๆ คือชอบไปเที่ยวเมืองนอกมากหลักๆ เลย คือเพราะอากาศมันเย็นวิ่งเล่นยุงมดไม่กัดก็เลยมีความฝันว่าอยากได้กรีนการ์ด เส้นทางคือโหดมาก หลังจากสู้เลือดตากระเด็นมา 6 ปีจากวีซ่านักเรียนสมัครหางานไปเกือบ 400 ที่ทำงานหนักกว่าชาวบ้านเพราะต้องพิสูจน์ตัวเอง คนอื่นเข้างาน 9 โมงเลิก 5 ทางนี้ เข้า 6 โมงครึ่งเลิก 2 ทุ่มคุยต่อรองกับหัวหน้าฝรั่งโน้มน้าวให้เขาสปอนเรา กลัวนอยเครียดร้องไห้ทุกความรู้สึกครบมาก พบปะจิตแพทย์เพื่อปรับทุกข์อยู่เนืองๆ เคยฝันว่าถ้าฝันเป็นจริงแล้วอยากจะจัดปาร์ตี้ทีมอเมริกา ขอบพระคุณผู้แอดยอนนี่แบสวะที่จัดงานนี้ให้อย่างยิ่งใหญ่งดงาม นางอ่านภาษาไทยไม่ออกแล้วก็คงงงว่านี่โพสต์อะไร รับนะคะไว้เขียนภาษาอังกฤษให้ในอีกโพสต์ โดยมีทั้งคนในวงการบันเทิงและแฟนๆร่วมแสดงความยินดีมากมายบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ธัญญสุภางค์จิรปรีชานนท์ชื่อเล่นโบเกิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2533 สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้วยความที่โบเป็นคนที่เรียนเก่งทำให้ได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา 4 ปีที่ริซึเมอิการเอเชียแปซิฟิกยูนิเวอร์ซิตี้ด้านรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โบมีสามารถพิเศษสามารถพูดได้มากถึง 6 ภาษาได้แก่ไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เกาหลีและสเปน หลังจากกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น โบมาออดิชั่นและได้ถูกเลือกให้เป็นนางเอกภาพยนตร์ เรื่อง เขาเรียกผมว่าความรักคู่กับอารักษ์อมรสุภสิริ และได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และมีผลงานละครเรื่องแรกคือไฟหวน ในปี 2557 ได้พลิกมารับบทร้ายครั้งแรกในละครเรื่องกุหลาบเล่นไฟและล่าสุดในปี 2558 ประสบความสำเร็จสุดๆ กับบทพักตราในละครรอยรักแรงแค้น